เอได วันนี้ก็จะพาไปร้าน Gainny's backyard นะคะ จะมาบอกทางไปร้าน ถึงแยกเมื่อกี้เราก็ตรงมาเลยนะคะ
ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปค่ะเลี้ยวค่ะเลี้ยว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 ซ้ายแม่นบ่
ใช่
ซ้าย
แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอร้านสีนานวลอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็จะถึงแยกชิวแล้วแล้วนะ
ก็จะเป็นสี่แยกชิวเล้าค่ะ ขับตรงเข้าไปนะคะ ทุกคนก็จะเห็นอ่าร้านหมูกระทะริมทองค่ะ ริมทางค่ะ <laughs> อ่ะกูดบีนค่ะกูดบีนค่ะ ขับตรงไป ตอนนี้ก็แสงสวยมากนะคะ เพราะว่าเป็นตอนเย็นแล้ว ร้านก็จะเปิดประมาณหกโมงเย็นเนาะกูดวิวค่ะ เป็นอ่าหอนะคะ ก็ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ ทางง่ายมากขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็จะถึงแยก ถึงแยกปุ๊บเราก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวไปค่ะเลี้ยว